พี่เมียสวัสดีครับ มาเช้าจังวันนี้เอ้ยไม่เช้าแล้ว แล้วผมจะเริ่มล้างหุ่นกระดาษล้างฟิลเตอร์ก่อน
อ๋อ ตัวกาแฟที่เราใช้มีอะไรบ้างที่ร้านตอนเนี้ยครับ
ที่ร้านตอนนี้จะมีเป็นตัวแจ็คเดเนียลครับ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้จะเป็นโคลัมเบียครับ จะเป็นออกแนวพีชเบอร์รี่ครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ครับ
อืม
จะเป็นฮันดูรัส ฮันดูรัสจะออกวิสกี้ถั่ว
อ๋อ อืม
ใช่ครับ จะมีความหอม แล้วก็จะมีเอธิโอเปียจะออกเปรี้ยวๆหน่อยครับ
อ๋อ
เออต้องค่อยๆเทน้ำครับพี่ไม่ให้เขามีตัวฟองอากาศ
อ๋อครับ กาแฟแต่ละตัวนี่มันการชงมันต่างกันไหมครับ
เล็ก ใช่ครับอยู่ที่เมล็ดว่าเราอยากได้ประมาณไหนครับว่าแบบถ้าเราเป็นตัวเปรี้ยวตัวหอมอีกหรือไม่ก็เป็นตัว
อ๋อ อืม
เอสเปรสโซ่อะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็น เครื่อง จะใช้หม้อต้มครับ
อืม แต่ละเราก็จะสไตล์แคมปิ้งอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับจะจะทำแบบเราพี่เขาถามว่าทำไมไม่ใช้แก๊สถังใหญ่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าอ๋อเราอยากให้เห็นว่ามันทำได้มันสามารถเอาออกไปใช้ได้มันสามารถเอาไปทำได้
อ่า อืม
โอเคครับแบบตัวฟองอากาศเราจะไม่มีจะเนียนนุ่ม
อืม
ใช่
เพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่มีกาแฟไอกาเนี่ย มันทำให้การกินกาแฟนี่มันง่ายขึ้นใช่ไหม
ง่ายขึ้นแล้วมันไม่จ่ายแพง
เออ
<laughs> ไม่จำเป็นต้องเข้าปั๊มไม่จำเป็นต้อง
เออ อืม
แล้วเราสามารถเลือกเองได้คือความอร่อยประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อย่างร้านเรานี่ตอนแรกไอเดียมันมายังไงอ่ะ
ไอเดียผมมาจากผม ก่อนอื่นผมมาชอบผมแคมป์อยู่แล้ว
อืม
ผมแคมปิ้งครับพี่แล้วก็ผมเดินป่า
อ๋อ
ใช่ผมจะไปแบบเขาหลวงสุโขทัยไป ช้างเผือกไปอะไรประมาณเนี้ยครับอยู่แล้วแล้วก็
อืมอืม
เริ่มมาจากแบบชอบกินกาแฟ
อืม
แต่ก็กินกาแฟก็ไม่ได้กินจ๋ามากครับแต่ว่าแบบชอบเอาติดไปแล้วก็ไปทำให้เพื่อนจอยทริปด้วยกันได้กินอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเอ้ย
เออ อืมอืม อ๋อ
happy มีความสุขกับมันดี
อืม
ก็เลยเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็เลยฝึกมีไปฝึกเรียนเป็น skill
อืม
มากขึ้นแล้วก็ไป ศึกษาเมล็ดกาแฟทำให้แบบเราเข้าถึงกาแฟได้
อืมอืม
ง่ายขึ้นครับแต่แต่ก็แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์เลือกใช้การใช้อุปกรณ์ที่มันสามารถเคลื่อนย้ายได้ สะดวก
อืม
ใช่
อย่างของเรานี่แก้วเท่าไหร่บ้างครับที่เราขายอยู่
ก็จะมีเป็นถ้าจะเป็นกาแฟธรรมดาก็จะมีเป็นกาแฟของไทยจะเป็นปางขอน
อืม
ปางขอนเชียงรายอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีที่สี่สิบบาทใช่ครับแต่แต่ว่าถ้าเป็นกาแฟดริปที่เลือกเมล็ดกาแฟก็จะเป็นแปดสิบห้าบาทครับก็จะเป็นเมล็ดนำเข้า
อืม อืม
ใช่ครับ
อ๋อ ครับผม
ก็จะมีเป็นเมนูชาชาเขียวชาไทยโกโก้สามสิบห้าบาทครับ
อืมอืม
ก็ อยากให้ลองกลิ่นได้ไหมครับ
อ๋อ
ลองดูครับ ได้ไปยี่สิบไหม มีพี่ พี่ลองดมดูนะครับอันนี้ผมเสิร์ฟอยากให้ลองเป็นช็อตร้อนด้วย
อ๋อ
อยากลองดู Enjoy your drink ครับผมครับ
อืม ก็แนวแบบ Jack Daniel หน่อยๆนะกลิ่น
ใช่ครับจะกินลำหน่อยๆกินลำ
อืม เข้มดีครับ
ใช่ครับ
แต่มันก็ยังไม่ขมเท่าไหร่
ไม่ขมครับ
อ่าตัวนี้ไม่ขมเท่าไหร่
ใช่ครับ
โอเคได้ครับ
ดื่มหมดเลยครับ อันนี้ผมจะแบ่งไว้ทำเย็นแต่ผมจะไม่เทน้ำแข็งไปเลยผมจะเอาเขาไปน็อกน้ำแข็งก่อน
อ๋อโอเค
ให้มันเย็นตัวเอง
ได้แล้วขอบคุณครับผม
ร้อนนะพี่เขายังได้เหรอ จองแล้วผ่าน โอ้ ขายดี